สวัสดีค่ะศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์เชียงรายเชิญพบกับข่าวประชาสัมพันธ์ประจำวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์เชียงรายดำเนินการนำส่งหญ้าอาหารสัตว์พระราชทานจำนวน ห้าพัน กิโลกรัมให้กับกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงโคกระบือที่ขาดแคลนพืชอาหารสัตว์ในพื้นที่จังหวัดพะเยา จำนวนสองแห่งได้แก่หนึ่งที่ว่าการอำเภอเชียงคำอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาสองที่ทำการกลุ่มผู้เลี้ยงโคตำบลป่าซางอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยา เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนระหว่างการสำรวจความเสียหายและการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติเนื่องจากได้รับผลกระทบจากพายุวิภาทำให้เกิดมรสุมพัดผ่านมีฝนตกตลอดทำให้แปลงพืชอาหารสัตว์ของเกษตรกรถูกน้ำท่วมขังไม่สามารถหาพืชอาหารสัตว์สำหรับโคกระบือได้เพียงพอ ครอบครัวปศุสัตว์ทำด้วยใจทำให้ไว ทำได้จริง